สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทมาประจำการเหมือนเดิมในทุกเช้าครับ กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวของชูสคุนเด้แล้วก็เกมปรีซีซั่นนัดที่ 2 ที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki XL7 ครับ ใครกำลังมองหารถยนต์ที่เป็นรถยนต์ของครอบครัวนะครับ ลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ครับ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็เกมเมื่อเช้าเพิ่งจบไปนะครับ เกมระหว่างเชลซีกับชาร์ลอตอุ่นเครื่องในนัดที่ 2 หลังจากนัดแรกเนี่ยชนะคลับอเมริกาได้2-1 เกมนัดนี้นี่มันต้อง delay ออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยต้องเตะประมาณ 6 โมงครึ่งสุดท้ายไปเตะ 7 โมงครึ่งเนื่องจากสภาพอากาศแถวนั้นครับ เห็นว่ามีฟ้าฝนตก แล้วก็มีฟ้าผ่าด้วยก็เลยเลื่อนออกไปนะครับ ก็เกมของเชลซีจบที่ 1-1 นะครับพูลิซิชยิงนำก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาโดนรีออสตีเสมอในช่วงนาทีที่ 90+2 เลยครับ จบที่ 1-1 นะครับ ก่อนที่จะดวลจุดโทษกัน แล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์ครับ เป็นคนเดียวของเชลซีที่ยิงไม่เข้าที่เหลือของเขาเข้าหมดนะครับ แล้วก็เมนดี้นี่แกไม่ใช่จอมเซฟจุดโทษอยู่แล้วด้วย ก็เลยทำให้เชลซีแพ้จากการดวลจุดโทษไปนะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้ต้องใช้ว่าเมื่อเช้านี้นะทางเชลซีเนี่ยนะครับจัดทัพ 11 ตัวจริงก็ถือว่าเป็นชุดที่น่าจะดีที่สุดนะครับ ประตูเป็นเมนดี้เกมรับมีริสเจมเตียโกซิวาแล้วก็เอเมอร์สันนะครับ ซ้ายเป็นอลองโซขวาเป็นโอดอย กลางเป็นจอร์จินโยโควาซิชแนวรุกมีซีเยกพูลิซิชแล้วก็บัชชุยี่นะครับ ส่วนครึ่งหลังก็เปลี่ยน 10 ตัวรวดเลยครับ เมนดี้อยู่แค่คนเดียว สำรองก็มีพวกเมาส์ มาลองซากาลาเกอร์ ชิเวล สเตอร์ลิงครับ ก็ประเดิมสนามในเกมให้กับเชลซีแล้วนะครับ เลวายโควิลด้วยนะครับ เอ็มปาดู ไคฮาเวส เทเวอร์เชโลบา แล้วก็เคนเนดีจะมีแค่อัสปลิเกต้ากับเท็ดดี้ชามาโลเท่านั้นเองครับที่ไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ในส่วนของเกมปรีซีซั่นนัดที่ 2 เดี๋ยวนัดต่อไปจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมามาอัปเดตดีลของชูสกุนเด้กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ รวมไปถึง ข่าวของการปรีซีซั่นเนี่ย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่มีชื่อของติโมแวร์เนอร์หลายคนสงสัยว่าไปไหนนะครับ สรุปว่าแวร์เนอร์เนี่ยไม่ได้เดินทางไปพร้อมกับทีมในเกมกับชาร์ลอตเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่เกป้าก็ไม่ได้เดินทางไปด้วย แต่ไม่รู้สาเหตุว่าไปไหนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยอดัมนิวสันยังบอกว่าเลวายโควิลเนี่ยลงซ้อมในตำแหน่งกองหลังตัวกลางมาโดยตลอดในช่วงปรีซีซั่นไม่แปลกใจครับที่จะได้เห็นนักเตะได้รับโอกาสในเกมอุ่นเครื่องวันนี้นะครับแล้วก็เล่นเป็นปราการหลังตัวกลางด้วยนะครับสำหรับทางเลวายโควิลนะครับส่วนในดีลของชูสกุนเด้ครับเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมสรุปให้จากหลายๆสื่อเลยนะครับเริ่มจากแมตต์ลอครับบอกว่าเชลซีเนี่ยคืบหน้าไปอีกขั้นนะครับในการเจรจากับเซบีย่าเรื่องชูสกุนเด้แม้จะตกลงกันไม่ได้ครับแต่การเจรจาจะดำเนินต่อไปหลังจากนั้นมี CBS Sport ก็รายงานครับตอนนี้เซบีย่าและเชลซีเนี่ยมีข้อตกลงกันด้วยวาจาแล้วครับในดีลของชูสกุนเด้โดยการเจรจาขั้นสูงยังคงดำเนินต่อไปครับนักเตะได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเชลซีแล้วซึ่งข้อเสนอเหมาะสมกว่าข้อเสนอของบาร์เซโลนาส่วนทางฝั่งของสเปนครับเคราร์ดโรเมโรบอกว่าเชลซีเสนอค่าเหนื่อยให้ชูสกุนเด้ประมาณ12ล้านยูโรต่อปีนะครับขณะที่บาร์ซ่าเนี่ยให้เพียงแค่6ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของที่เชลซีให้เลยนะครับขณะที่โรมาโน่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอใหม่ฮะให้กับเซบีย่าโดยเพิ่มเป็น55ล้านปอนด์ครับเพื่อให้เซบีย่าพิจารณาในดีลของคุนเด้หลังจากตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางฝั่งของดีมาซิโอบ้างครับบอกว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับเซบีย่าเนี่ยในดีลของคุนเด้ใกล้ปิดดีลแล้วนะครับโดยเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านยูโรบวก add-on นะครับนอกจากนี้ครับนาธานกิตซิ่งก็บอกว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอใหม่ระหว่าง 52-55 ล้านปอนด์ครับสำหรับดีลของคุนเด้โดยทางมอนชี่ของเซบีย่าเนี่ยกำลังรอดูบาร์เซโลนาว่าจะทำอย่างไรนะครับก็คงดูประมาณว่าบาร์ซ่าจะยื่นข้อเสนอที่มากกว่าหรือเปล่าเพราะมีรายงานจาก CBS Sport เนี่ยเหมือนว่ามอนชี่ ผู้อำนวยการของเซบีย่าเนี่ยบอกบาร์เซโลนาแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรสักอย่างในดีลของชูสกุนเด้ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็หลีกทางออกไปนะครับแล้วก็ยังแจ้งว่าข้อเสนอที่ยื่นมาต้องเป็นการจ่ายเงินทันทีด้วยผมว่ามอนชี่ก็พยายามเหมือนจะทำให้เชลซีกับบาร์ซ่าเนี่ยเปิดศึกกันเพื่ออัพค่าตัวนึกออกไหมฮะเหมือนกับทำสงครามกันเรื่อง ชูสกุนเด้แต่ดูทรงแล้วเนี่ยบาร์ซ่าไม่น่าจะมานะครับส่วนทางฝั่งของนิซ่าคินเซล่าครับที่รายงานจาก Evening Standard เนี่ยบอกว่าเชลซียื่นข้อเสนอใหม่55ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อชูสกุนเด้ครับซึ่งใกล้เคียงกับค่าตัวที่เซบีย่าตั้งไว้แล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวหรือว่าเรื่องค่าหนงค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับอันนี้ในมุมของนิซ่าคินเซล่านอกจากนี้ครับฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยยังมาพูด เกี่ยวกับดีลนี้ในYouTube นะครับบอกว่าเชลซีรู้สึกมั่นใจอย่างยิ่งครับในการเซ็นสัญญากับคุนเด้โดยทีมเนี่ยกำลังหารือเกี่ยวกับรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายในตอนนี้นะครับซึ่งบาร์ซ่าก็กำลังติดต่ออยู่แต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอซึ่งหากเชลซีเจรจาเสร็จสิ้นกันเนี่ยก็ here we go ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะได้รู้ครับว่าบาร์ซ่าจะยื่นข้อเสนอไหมแล้วก็เชลซีจะปิดดีลกับเซบีย่าได้หรือเปล่านะครับอ่ะก็นี่คือเรื่องราวของทางชูสกุนเด้ซึ่งดูแล้วผมเชื่อว่าถ้าบาร์ซ่าไม่ยื่นข้อเสนอจริงๆเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเชลซีน่าจะได้คุนเด้ลุ้นกันครับคืนนี้ด้วยค่าตัว55ล้านปอนด์นะครับขณะเดียวกันครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าทางยอสโกกวาดิโอเนี่ยเป็นตัวเลือกสำรองครับหากไม่ได้คุนเด้หรือคิมเปมเบ้นะครับซึ่งผมก็ยังย้ำนะฮะว่ายอสโกกวาดิโอเนี่ยแกก็ยังอยากอยู่อาร์เบไลป์ซิกต่อไปนะครับนอกจากนี้ครับมี สื่อท้องถิ่นครับเปิดเผยคลิปของแฟนเซบีย่าครับที่ตอนนี้อวยพรให้ชูสกุนเด้เนี่ยโชคดีกับสโมสรแห่งใหม่แล้วด้วยนะครับหลังจากนักเตะกำลังขับรถกลับออกจากสนามซ้อมโดยมีแฟนบอลรายหนึ่งเนี่ยบอกให้คุนเด้ปฏิเสธบาร์เซโลนานะครับแหมก็ถือว่าทำได้ดีฮะสำหรับแฟนบอลรายนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเชลซีกับเวสต์แฮมเนี่ยยังเจรจาโดยตรงกันอยู่กับดีลของอามาโดโบรยาครับโดยเชลซีกำลังต่อสู้อย่างหนักครับเพื่อเก็บนักเตะไว้กับทีมเนื่องจากทูเคิลเนี่ยชื่นชอบนักเตะรายนี้มากๆนะฮะแล้วก็อยากให้อยู่ต่อด้วยแต่เวสต์แฮมยังผลักดันดีลนี้อยู่พวกเขาไม่ต้องการยืมตัวครับแล้วก็ต้องการซื้อขาดเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของเซซ่าอัสปิเกต้าครับซึ่งเคราร์ดโรเมโรครับบอกว่าอัสปิเนี่ยต้องรอไปก่อนในการย้ายไปบาร์เซโลนาเนื่องจากเชลซีต้องหาตัวแทนของเขาให้ได้ก่อนก่อนจะยอมปล่อยตัวออกไปนะครับซึ่งผมก็มองว่าถ้าเชลซีได้คุนเด้เนี่ยอัสปิก็มีโอกาสที่จะต้องย้ายออกไปนะครับขณะเดียวกันครับสื่ออย่างสปอร์ตรายงานว่าแฟรงกี้เดยองเนี่ยต้องการย้ายไปเชลซีมากกว่าแมนยูครับถ้าถูกบีบให้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากนักเตะไม่อยากใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ครับและเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่มีความไม่แน่นอนสูงมีการบริหารทีมไม่ดีและไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคือมองว่าอยู่กับเชลซีดูโอเคกว่านะครับนอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของเชลซีใกล้ปิดดีลกับแซ็กสเติร์ชครับ wonderkid ชาวอังกฤษได้แล้วในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่จะเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญให้กับทีมเยาวชนของเชลซีครับเห็นได้ชัดว่าโบลี่และก็เคลียร์เลคแคปิตอลเนี่ยให้ความสนับสนุนทางนิวบาร์อย่างเต็มที่และก็มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลนะสำหรับเจ้าหนูแซ็กสเติร์ชนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวดีที่เอดูอาร์เมนดี้ครับมีชื่อเข้าชิงนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกานะครับหรือว่า CAF Award ร่วมกับโมเมดซาลาห์แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับก็ขอว่าให้ได้รางวัลแล้วกันนะฮะสำหรับทางด้านของโมเมดซาลาห์กับมาเน่นี่เขาแข่งมากครับดูแล้วเมนดี้ก็ยากหน่อยนะครับที่เหลือก็มีข่าวเรื่องของบทสัมภาษณ์ของคริสเตียนพูลิซิชครับเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องปืนนะครับปรากฏว่ามีนักข่าวไปถามเนี่ยเกี่ยวกับการใช้ปืนในสหรัฐก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่สโมสรเนี่ยใช้สิทธิ์งดสัมภาษณ์กับพูลิซิชครับเนื่องจากผู้สื่อข่าวไปถามว่าการครอบครองปืนกฎหมายในอเมริกาเป็นยังไงซึ่งที่ผ่านมามันมีข่าวเรื่องนี้ต่อเนื่องเรื่องการกราดยิงนะฮะเจ้าหน้าที่สโมสรก็เลยให้พูลิซิชปฏิเสธที่จะสัมภาษณ์นะครับ น่าจะครบถ้วนครับสำหรับข่าวในวันนี้เดี๋ยววันนี้มาเจอกันครับไลฟ์สดในช่วงดึกนะฮะคงมาลุ้นดีลชูสกุนเด้กันไปพร้อมกันเลยน่าจะประมาณ 4 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับจะได้ลุ้นอัปเดตกันไปยังไงฝากติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เรามาเจอกันในค่ำคืนนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ